นี่คือบันทึกวัยเด็กแสนซนของ Nusreen เรามาเจอกันได้ที่ Nusreen Channel เราเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่หัวหิน เมื่อถึงโรงพยาบาลหัวหินให้กลับรถ จะพบกับหัวหินซอย สิบ เมื่อเข้าซอยมาประมาณ ยี่สิบ เมตร เราจะพบกับโรงแรม Ayrest HuaHin พร้อมป้ายใหญ่ๆเลย เมื่อมองเข้าไปจะเห็นเป็นอาคารสูง ห้า ชั้น ซึ่งใหญ่มาก เมื่อเข้ามาภายในโรงแรม เราจะเจอล็อบบี้ ซึ่งดูแล้วอบอุ่นมาก รวมถึงบริเวณโรงแรมที่กว้างขวาง มีสระน้ำล้อมรอบ โดยเฉพาะห้องพักชั้นหนึ่ง จะมีสระน้ำอยู่ติดทุกห้องเลย สามารถเปิดประตูและกระโดดน้ำตุ้มๆได้ น้ำใสน่าเล่นมากเลย และระเบียงของแต่ละห้องก็จะมีอ่างจากุชี่ไว้ให้แช่ด้วยนะ และที่สำคัญเลย มีสระเด็กให้เด็กๆมาเล่นกันด้วยนะ ต่อไปขอเชิญนัสรีน เจ้าของช่องมารีวิวห้องพักกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชมโรงแรมกันนะคะ เริ่มจากที่ห้องน้ำก่อนเลยมาดูเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นบนนะคะ ชั้นบนก็จะมีอ่างส่วนตัวให้เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห โอเคแล้วดูค่ะ นี่ มีโถส้วมอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้อีก
อ่าแล้วเนี่ยค่ะห้องอาบน้ำดูสิคะเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลย
โอ้ไม่เข้าค่ะแค่นี้
ไม่ธรรมดาเลย
อ่าไม่ธรรมดาต้องมาดูข้างนอกอีกค่ะมา
โอ้ไปเร็วไปเร็วไปดูข้างนอกกันเดี๋ยวเราไปดูส่วนของที่ทำงานโต๊ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะไปดูส่วนของตู้เสื้อผ้ากันนะคะ
ดูเสื้อผ้าไม่ต้องดูค่ะไปเตียงเลยค่ะอืม
นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้โห เตียงนุ่มสบายมากเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ
ดูที่ทำงานโต๊ะทำงานนะคะ
เรามาดูโต๊ะทำงานค่ะ นี่ค่ะโต๊ะทำงานหลังเตียงค่ะ นี่มีปลั๊กตัวอะไรให้หมดเลยนะคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปสู่ส่วนที่พิเศษที่สุดเลยค่ะก็คือสระว่ายน้ำค่ะ นี่ค่ะเป็นสระส่วนตัวทั้งหมดเลยนะคะ
มันยัง มันเปิดไว้แล้ว มันเปิดไว้แล้ว หานางหาหน้าต่างเปิดใหญ่เลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเราจะไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นสระ
อันนี้มีสระเล็กก่อนนะคะ
อ่ะเรามาดูสระเล็กก่อนเลยนะคะ
ดูแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปไปสระใหญ่แล้วค่ะ
โอเคไปดูสระใหญ่กันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นสระส่วนตัวนะคะ นี่มันจะยาวไปเลยค่ะ นี่แต่ว่ามันก็ลึกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นสระหนูจะมันจะไม่ลึกนะคะ แต่ก็จะตัวแต่ก็อันนั้นให้เด็กลงได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสระใหญ่พวกนี้ให้ผู้ใหญ่ลงด้วยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
โอเคนะ จบการรีวิวแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ